Meta News ครบสดทุกข่าว
ก็วันนี้นะครับเปิดตัวซีรีส์นะครับ Love at First Paint นะครับของทางค่ายเราเอ่อบริษัท Top Move นะครับโดยผ่านทางช่อง Walk ที วี Bangkok นะครับก็เป็นเรื่องแรกของพวกเรานะฮะโดยพวกเราเนี่ยได้ partner คือ TikTok Thailand ในการที่เอ่อสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น Original Series ของ TikTok ด้วยนะครับก็อยากจะฝากผลงานนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับผ่านทางช่อง TikTok Walk ที วี Bangkok นะครับเป็นซีรีส์แนวตั้งครับซึ่งเราจะ on air ทั้งหมด หกสิบ อี พี นะครับ หกสิบ วันติดต่อกันนะซึ่งจะฟินฟินจิกหมอน หกสิบ วันต่อกันเนื่องกันเลยนะครับ อี พี หนึ่งประมาณ ห้า นาทีอะครับก็จะเป็นซีรีส์สั้นๆ ให้ให้ได้ติดตามกันนะครับแต่การถ่ายทำของเราเนี่ยก็เราจะถ่ายถ่ายด้วยแนวตั้งทั้งหมดทั้งเรื่องอะครับโดยที่ต้องบอกว่าความสนุกสนานของของทีมตากล้องของเราคือ เราต้องต้องเซตกล้องดีๆ เพราะว่าสถานที่เนี่ยเราพอในถ่ายในบ้านเนี่ยแล้วตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะครับเราจะถ่ายยากมากๆเหมือนกัน แต่ก็ก็ใช้วิธีมุมกล้องในการช่วยในการให้มันสามารถทำออกมาได้เลยแบบนี้ครับนอกจากนอกจากวิธีการถ่ายทำแล้วการเขียนบทก็ต่างนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเราเคยดูซีรีส์ปกติครับมันจะมีการทิ้งท้าย ให้รู้สึกว่าอยากติดตามตอนต่อไป ซึ่งซีรีส์เนี้ยก็ถูกเขียนมาใน หกสิบ อี พี เนี่ยก็จะต้องมีการทิ้งท้ายเพื่อให้ติดตามในตอนต่อ อี พี ต่อๆไปเสมออะไรแบบนี้ครับแล้วเราเรายังมี extra scene ที่ที่ขยี้ขยายเนื้อเรื่องของเราทุก อี พี ให้ได้ชมเหมือนกันครับจอ on air ทุกวันนะครับเเวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็ดูกันอย่างเงี้ยครับติดติดต่อกันทุกวันเลยครับหกสิบ วัน เรื่องราวของเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นนักศึกษา สี่ คนที่เข้ามาอยู่ในบ้าน share house เดียวกันนะครับแล้วก็เกิดเรื่องราวความรักอลหม่านกันในขึ้นในบ้านนะครับก็ด้วยความที่น้องๆวัยวัยใสนะฮะเรื่องราวก็เลยจะเป็นวัยใสๆนะฮะก็เราจะกลับไปอยู่ในยุคที่ซีรีส์วายที่เราไม่ได้มีฉาก เอ็น ซี อยู่ในซีรีส์นี้ครับก็เป็น feel แบบจิกหมอน feel จิ้นนะครับก็ฝากติดตามความจิ้นของน้องๆได้นะครับ
ปอเช่พงษ์พนิษฐ์นะครับ ก็รับบทเป็นนายองศานะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นผลงานเรื่องแรกของผมเหมือนกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็ท้าทาย แต่ก็สนุกดีนะครับ ได้ร่วมงานกับทุกๆคนเนี่ย พี่ๆเขาก็ใจดีมากครับ เลยทำให้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ ยังไงก็ขอฝากผมแล้วก็นายองศาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
อินดี้ครับอิสระครับก็เหมือนพี่เชครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้ลองแสดงครับก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็พี่ทีมงานก็ใจดีจริงๆครับอ๋อก็มีบ้างครับเรื่อง blocking ก็จะยากหน่อยที่มันน้อยกว่าแบบปกติอะครับก็เลยต้องคุมเรื่องแบบที่ยืน
ก็ใกล้กันมากเลยครับ ใกล้แบบอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งอะนะครับ ก็ยังไงก็ต้องแบบใกล้ๆอย่างนี้แหละ จะเป็นพวก blocking มากกว่าครับ เวลาเดินเข้ามาอย่างเงี้ย บางทีถ้าเราหลุด blocking ปุ๊บ หลุดเฟรมเลยอย่างนี้ ก็ต้องถ่ายใหม่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามความรักของนายองศากับเพิร์ธด้วยนะครับ ว่านายองศาเนี่ยจะเอาชนะใจเพิร์ธได้ยังไง
สวัสดีครับทีเจเทโชนะครับรับบทเป็นจินครับจะเป็นเพื่อนสนิทของทางตัวเพิร์ธครับที่เป็นนายเอกใช่ครับก็เป็นเพื่อนของอ่านักศึกษาเหมือนกันนี่แหละที่มาอ่าเข้าร่วมแชร์ share house ของที่นี่นะครับจะมีทั้งหมดกันสี่คนแล้วก็ ตัวของจินเนี่ยจะมีความแบบติดคุณหนูนิดๆนะครับแต่ว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นค่อนข้างมากครับก็จะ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 เป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยว่าเอ่อวิธีของน้องจินเนี่ยจะช่วยให้ทั้งสองคนเนี่ยลงเอยกันยังไงต้องรอติดตามได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อแมก้าภูชินนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นใจครับ ใจก็จะเป็นคนกวนๆนะครับ กวนมาก แล้วก็จะติดเล่นติดตลกอย่างเงี้ยเป็นคนไปเฮฮาปาร์ตี้ครับ ในเรื่องก็จะสนิทกับนายองศานะครับ สนิทกันตั้งแต่มัธยมนะครับ ก็จะคอยชงองศากับเพิร์ธอย่างเงี้ยครับ ให้สมหวังสมรักกันอะไรเงี้ยครับ คอยแซว ก็เป็นที่พึ่งของทุกๆคนในบ้านครับ ก็อยากให้ช่วยกันติดตามชมเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เรื่องนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นสายสัมพันธ์ของเพื่อนๆในบ้านนะครับ ที่มันจะมี moment น่ารักน่ารักในเรื่องความพึ่งพากันอะไรอย่างเงี้ยครับ แก้ปัญหาผ่านประสบการณ์ชีวิตไปด้วยด้วยกันครับ
ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะฮะเป็น Love at First Paint เนี่ย นอกจากเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วเนี่ย ความพิเศษของมันคือมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกใน TikTok ที่เป็น Official เอ่อซีรีส์ที่เราสามารถซื้อสินค้าผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าทางสปอนเซอร์เองที่เข้ามาในเรื่องเนี้ยก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้สินค้าชิ้นไหนยังไงเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับ อันนี้ก็ยังไงก็ฝากผลงาน Love at First Paint ของพวกเรานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราในการทำซีรีส์ภาคต่อๆไปด้วยนะครับ
ติดตามทางแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ทุกๆสองทุ่ม จะฉายทุกวันเลยครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับ ทางช่อง Vox ที วี Bangkok ครับ
Meta News ครบสดทุกข่าว